เส้นทางนี้มีแต่อันตราย สร้างรถที่เป็นอาวุธป้องกัน แล้วหนีไปขึ้นเครื่องบินให้ทันเวลา เป็นกำลังใจให้เราต่อตอร์ปิโดด้วยในการเดินทางครั้งนี้ด้วยนะว้าวพวกเราไม่ใช่วัวนะทำไมเราถูกจับอยู่ในนี้เนี่ย
แมว
ไปแล้ว
ไม
แมว
่ เดี๋ยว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 
เดี๋ยว แมวอะไรแล้วไปกินน้ำทำไมเล่าเจ้าหมีไหนแกบอกแกเป็นมนุษย์ไงแกรีบบอกมาเร็วโอ้
แมว
แมวนุช
แมว
แมวนุช
วาย
ไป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 เงี้ย
ไป ตามรอยเท้าไปแล้ว เราต้องออกจากที่นี่ทุกคนหุย
ตามรอยเท้า ไป
ขโมยรถไถเร็วจากชาวนาเนี่ย
โอเค
ไปเลยมา
หัวขโมยพวกหัวขโมยทั้งหลายที่ใส่ไม่ดีชาวนาเขาอุตส่าห์ชาวนาหา
อ่ะ
งานลำบากนะบอกไว้ก่อนขโมยรถไถเนี่ย
เดี๋ยวนะแกจะโดนขังในนี้ปะล่ะโห
ไม่เอา
เฮ้ยเราต้องเก็บลูกนี้ดูดิ
เก็บด้วยเก็บด้วยลูกเทนนิสโอเค
ใช่แล้วก็ใช้ปลาปะ
ใช่ใช่
เอาไปปาเงี้ย
ไหนลองปลาดิแกนี่นี่ต้องให้โดนอันนั้นอ่ะเราถึงจะเอาลงได้
อุ้ย อ๋อ นี่ไงโดนแล้วโดนแล้วจะต่อ
อันนี้ไงโดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยเรียบร้อยไปแล้ว
เย้
โอ้โห puzzle อยู่ในเนี้ยแล้วนี่อะไรอ่ะอุ้ยมีเงิน
ไป
กินเบอร์เกอร์เหรอ
ซื้อ กินขนมปังกินขนมปังเนี่ยอ๋อนี่มันเป็น
โอเคซื้อก่อนเลย
tutorial ปะทุกคน
ใช่ตอนนี้เป็น tutorial อยู่เจ้าต่อจาปิโย
ใช่ใช่
ได้เลยตีเลยตีชาวนานี่
ไม้
ไอ้
แดดเรียบร้อย
นั่นแหละสวย
โขก
นี่ไง
ไป
เจ้าหมีเราจะขโมยแล้วไป
เราจะขโมยรถไถแล้วเรื่องนี้มีชอบมีขอขับ
รถแท็กเตอร์ต้องใช้ไฟถ่านหินอ๋อข้างบนนี่เราต้องเอามาวางตรงนี้ปึ๊บแล้ว
โจ๊ะ
ยกกล่อง
เราก็ขึ้นไปนี่ถ่านหินอยู่ตรงนี้อ๋อมีแบบ puzzle เบาๆเนาะทุกคน
เก็บ ใช่นี่ไงใส่เลยได้
ใช่ใช่
ใช่เจ้าหมีขับเร็วเนี่ยตรงเนี้ย
แล้ว
หมีมาแล้ว
ไป ลาก่อนนะเจ้าชาวนาฉันบอกว่าฉันไม่ใช่วัวแกยังจะมาจับฉันอีก
ได้
แกจะทำฉันเป็นสเต็กหรือ
หุย
โอ้โห
ไง
โอ้โห
โอ้
เจ้าหมี
มากันเป็นบอยแบนด์เลยนะ
Oh my god.
ชนมาเลย
ชนเลยเจ้าหมี ฝ่าฝูง
ชนมาเลย
ว้า
ชนนั่นแหละนั่นแหละ
ว
นั่นแหละ
เอาเด้
สวยไปแล้วจ้า
ไปเลยไปเลยตีตีเอาเด้
สเต็กสเต็ก นี่แน่ นี่แน่
นี่ไงเรา
เดี๋ยว
ว้าว
วัววัว
ทุกคน
สเต็ก
วัว
หัว
นี่
วัว
ลอย
โทษนะ
นี่นี่
หา
นี่
ทำไมฉันมาขึ้นบนหลังคา
ยิ่งสูงยิ่งหนาวจะต่อตอร์ปิโดคือที่มันเต็มแล้วแกก็เลยต้องไปนั่งบนหลังคาไง
นี่มา ว้าเก็บนี่นี่นี
หนีไปเลย่เจ้าหมีหนีออกจากฟาร์ม
เก็บให้หมด นี่บุญบุญบุญ
เราจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว
นี่
ไป
ไปแล้ว
เราต้องรีบหนี
เลย
จ้า
มา
ไปได้เลยไปได้เลยหนีออกจากที่นี่เลย
ยกล้อหน้าได้ไหมเนี่ยเพิ่มความเร็ว
ตรงยาวตรงยาว
ไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยว
20% โอ้ my god
ตอนนี้เราสามารถดูนี่ได้ปะดูพลังงานของเราได้ปะพวกถ่านหินอะเจ้าหมี
เก็บก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไงมันจะมี 82% 81% 80% ตรงหน้าปัดมันจะมีแถบหลอดบอกอยู่
อ๋อ ลงแม่น้ำเลยคิดถูกคิดผิดเนี่ยให้เจ้าหมีขับ
นั่นนะชี
ดีแล้วให้หมีขับมาบอกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวจอดดูป้ายดีแป๊บนึงอ๋อนี่คือเชิญผู้เล่นเข้ามาให้เพื่อนๆเล่นได้โอ้ยเลิกดิฟได้แล้วเจ้าหมี
โอ้พี่ใจเย็นพี่
เราฟาร์มที่นี่ได้ไหมตีพวกเนี้ยดูซิว่าเราจะได้อะไรขอหวดหน่อยมานี่
เก๋าอ่ะ
โอ้ใครชนโอ้ย
โอ้โห
รู้ลอย
ตีซ้ำซ้ำ
เรียบร้อย
นี่แน่นี่
ซ้ำนี่ซ้ำ
เฮ้ยเป็นเชื้อเพลิงได้นี่ไง
แน่
จัดไป
อ๋อ
พี่ชนวัวสนุกเลยนะ
<laughs> รอก่อน
วัวเป็นเชื้อเพลิงได้ป่ะเจ้าหมีหรือเป็นอาหาร
วัวเป็นอาหารก็ได้เป็นเชื้อเพลิงก็ได้
เนี่ยนะปึ๊บเรียบร้อยนี่ไงเชื้อเพลิงได้เห็นปะงั้นแสดงว่าเราต้อง
ใช่
โอ้
สะสมเชื้อเพลิงอะดิ
ใช่
ใช่มันต้องคอยชาชมเนี่ย
เฮ้ยทางซ้ายเจ้าหมีขับไปทางซ้ายดิเอาเลยแล้ว
ทางซ้ายมีอะไร
เลยแล้วโดเอ้ยนี่ Trapper ก็ได้ดีข้างหน้าเฮ้ยร้านขายของ
นี่ไง เฮ้ยที่รักคุณตรวจสอบเลขของฉันได้ไหมอ่ะเดี๋ยวจะที่เหลือ
ร้านขายของ
ซื้อไม่ได้
โอ้โหดูสิเรายังไม่มีตังค์เราต้องมีของขายก่อน
เงินไม่พอ
ไปฟาร์มก่อนเปล่าฟาร์มก่อน
ฟาร์มก่อน
ใช่เราต้อง
อ๋อ
ไหม
ฟาร์มพี่ต่อ
เอาของมีค่ามาขายตรงนี้แล้วก็เราถึงจะซื้อได้แล้วพวกวัวนี่ได้ไหมนี่
ใช่นะ
ไหนลองนี่เจ้าต่อมี
เนี่ยฉันมีวัวเฮ้ยเหมือนไม่ได้แฮะ
เป็นเชื้อเพลิงได้อย่างเดียว
โอเคงั้นเราไปต่อดีกว่าเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะว้ายฉันเตะได้
เตะรถ
เออแกเตะรถเล่นนะเจ้าต่อ
เตะรถ เนี่ยเตะรถแล้วมันก็ไปข้างหน้าอ๋อ
อ๋อเตะปุ๊บรถพุ่งเลย
ว้ายนี่ก็ยังจะขายไม่ได้โว้ยไป
นั่งก่อน
ไปเลย
ไปเลย
ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง
เฮ้ยเจ้าหมีทางขวาทางขวามันเหมือนเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่รู้เตรียมไม้แล้ว
เตรียมตัวหวด
เตรียมอาวุธไว้ก่อน
มาขโมย
มาเลย
ว้ายเข้าไปเลยเหรอ
มาโอ้โหเข้ามาทางนั้นเลยเหรอโอ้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 
โอ้บวกเลยพี่ตีบวกตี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 
เฮ้ยนี่ไงขายได้อันเนี้ยบล็อกเงินมีค่า
เออ
เก็บปึ๊บเปิดหีบชึบเฮ้ยมีดาบเฮ้ยแต่ว่าเหมือนเอาไว้ขายอ่ะ
นี่เนี่ย
ใช่เอาไว้ขายเอาไว้ขาย
อ๋อหยอ
เจ้าหมีพาไปส่งหน่อยที่ร้านค้า
ไป
ไปด้วย
เดี๋ยวฉันจะเอาไปขายดูซิว่าจะเป็นยังไงนี่หนุกนะเนี่ยทุกคนนี่
ใช่
นี
ใช่
อยู่นู่นอยู่นู่นฉันติ๊กให้แล้ว
่
นี่เนี่ย
ขวาขวาหมีฝั่งขวา
นี่เก่งมากเลยนี่แน่
ขวาขวาขวา
นี่ฉันว่าฉันขับเองดีกว่า
ไม่ฉันจะชนมันมีลูกศรขึ้นข้างบนด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะมันมีขึ้นมาบอกอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมขอขายก่อนได้ไหม
โอเคโอเค
ขายก่อนเร็ว
ขายก่อนขายก่อนให้เจ้าต่อขายก่อน
นี่เอาลงมา
ว้าว
นี่ครับขายได้ลากไปใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่เป็นไงได้เงินมาแน่
โอ้เป็นเงินฉด
เรียบร้อยแล้วก็จะมีคนขโมยนั่นไงว่าแล้ว
ชัดเลย
เฮ้ยเจ้าหมีมันซื้อมาแล้ว
ไปเรื่อย
โอ้โหไปเรื่อยเหรอ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เอามาติดหน้ารถมาเจ้าหมี
ติดหน้ารถ
กดเชื่อมกด Q โอเคนี่ไงเจ้าหมีดูใบเลื่อยฉัน
ว้าว
ว้าว
เอาไว้ชนแบบพวกซอมบี้ดิ
อ๋
นี่
อู้อลังการน่ะเนี่ย
อ
เป็นไงล่ะโถข้างหน้ามีทางแยก
เลี้ยวไหมหรือจะตรงไปก่อน
เดี๋ยวนะซ้ายซ้ายเจ้าหมีเกิดอะไรขึ้นทางซ้ายอ่ะน่าจะมีภารกิจอะไรแน่เลยแวะก่อน
ซ้าย
มันให้กำจัดตัวเนี้ย
เอาเหรอเฮ้ยมัน
โอ้ย
อุ้ยปลาของ
ปลา
โอ้ยบอสเหรอ
ใส่อุ้ยปลา
นี่
อุ้ยบอสตัวใหญ่นี่
บอส
ตีลุม
เนี่ยชน
โอ้แรงตีแรงตีแรงด้วย
เรียบร้อย
เอาเรื่อง
นี่เชื้อเพลิงเอาไปเลยเชื้อเพลิง
เชื้อเพลิงขนาดใหญ่แน่เลยโชว์
เรียบร้อย
โอ้โห
ว้าว
เครื่องยนต์
ไปดูเลยเจ้าหมีทางแยกเมื่อกี้ซ้าย
นี่ไง ว้าว
เฮ้ยร้านอาหารมาตั้งตรงนี้เลยเหรอฉันว่าไม่ใช่เดี๋ยวนะ
แปลกๆละ
คุณลุง
แต่เขาขายเนื้อนะเฮ้ยนี่ไงมีราคาด้วย 15นำวัว 5ตัวมาวางตรงนี้ภารกิจอ่ะ
อ๋อ
ไปหยิบวัวมา5ตัวเขาจะมาทำสเต็กให้เราไง
แต่ว่าเราก็ซื้อได้เนี่ยเห็นปะเรายากไงอ่ะกินได้เลยปะ
ซอยจุนะ
ไหนแกลองชิมแบบสดๆที่จะต่อตอร์ปิโดเผื่อ
ลองสิ
ยังฉัน
มันจะอร่อย
จะบ้าเหรอใครเขากินแบบสดๆ
ไปดีกว่าพวกเรา
<laughs> จอยจูไปแล้ว
ไป
ไป
อ่ะแก้วลุย
เราจะย้อนกลับมา
เฮ้ยแมงมุมข้างหน้า
แมงมุมแมงมุม
อุ้ยแมงมุม
มีนี่ไงแมงมุม
ตีมัน
ชนไหมชนไหมชนไหม
ชนมันชนมัน
ตื้อมันตื้อมันตี
นี่อุ้ยแรงแรง
อุ้ย
เรา
มากแรงมาก
อุ้ยทีเดียวเลยอ่ะ
นี่
นี่แน่
กระเด็น
เฮ้ยไปเรื่อยแรงมาก
โอ้โห
ตีเรา
ได้เชื้อเพลิงมา3เลยนะเนี่ย
เออเอาเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงเจ้าหมี
เฮ้ยเอาเนื้อแมงมุมมา
ได้เดี๋ยวเพิ่ง
ฉันไม่กินนะปุ๊บ
ใส่ก่อน
เรียบร้อยเฮ้ยหลุมศพใครอ่ะ
คุณ
แกนี่
ลองเยี่ยมดูไหม
ของแกแหละ
เฮ้ย skeleton
โอ้
โครงกระดูก skeleton
นี่ไง
ตีตืบ
นี่ไง
โดนใบเลื่อยทีเดียว
skeleton
นี่เรา
ตี
ทีเดียวจอด
นี่เรา
เรียบร้อยมีของอะไรปะเฮ้ยมีเชื้อเพลิงทุกคน
มีของขายด้วยแฮะ อุ้ยดีเลยดีเลยจะต่อเอาคอยไปใส่
มีเชื้อเพลิงมีฟอสซิล
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อเอาโครงกระดูกมาใส่ปะโครงกระดูกมาใส่หลุมศพอ่ะใช่ไหม
ไหนลอง
อ๋อใส่หลุมศพว่าเดี๋ยวแกลองได้ไหมเจ้าต่อ
อ่ะลองอันนี้ดิไม่ได้แฮะ
ใส่ ยึบไม่ได้เดี๋ยวยายหยิบโครงกระดูกใส่หลุมศพนี้ว่าจะได้เปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นเหมือนอันนี้เป็นขยะเลยอะ
มง อ๋อเขาบอกว่าต้องการมงกุฎกระดูก
อันนี้กระดูกอันหนึ่ง
นี่ไงมงกุฎกระดูกอยู่นี่ข้างบนเนี่ย
ไหน
มงกุฎกระดูก
อ๋อฉันนึกว่าดินึกว่าเอาไว้เปิดโอเคจบไม่มีอะไรทุกคน
โอเค
อ๋อ
ไป
ไปงั้นไป
เลี้ยวไปไปไปกลับ
เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงได้เชื้อเพลิงได้เชื้อเก็บเก็บนี่ไว้รอฉันด้วย
เก็บเก็บเก็บ ไปเจ้าหมีรอยายด้วยรอยายด้วยไปไปไปนั่งแล้ว
แป๊บนึงนะใส่เชื้อเพลิงให้เยอะก่อนพวกแกไม่ใส่กันเลยอ่ะดีเรียบร้อย79
โอ้
มับ
โอ้ยอย่างนี้สบาย
สุดท้าย เชื้อเพลิงเหลือโอเคเต็ม
เหลือ
ปาขึ้นขึ้นขึ้นไป
อยู่ไป
ขึ้นละ
เจ้าหมีงั้นเรากลับที่เดิมมาแล้วก็ไปนู่นเลย
อันนี้มันถอยหลังหรือเปล่าเจ้าหมีรู้สึกว่า
ได้
ถูกแล้วถูกแล้ว
เวลา
นี่ไง
โอ
ถูกแล้ว
มีมาถนน
เค
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เส้นหลัก
อ๋อโอเค
มันแยกเป็นสองทางไงเชอะ
ไป โอ้ทางแยกนี่เองไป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 
เฮ้ยจะมีอะไรปะเฮ้ยโจ
เฮ้ยนี่มันกองโจร
ร
ของ
กอง
มา
โจร
โจร
ชนเลยเจ้าหมีชน
โจรเหรอ
ชน
ตี
ตีแน
นั่นแหละจัด
เออ
่
เลยโอ้เยอะ
นี่ไง
เฮ้ยข้างในมี item ข้างในมี item
อุ้ย มี item มีของขวัญโจรปล้นโจร
แต่ชนมาก่อนชนมาก่อนชนมาก่อน
จัดการมัน
เราต้องปล้นโจรต้องปล้น
นี่
เฮ้ยมันอึดอึดอึดนะอึดนะโอ้โหมันเข้ามาตีในรถด้วยนะ
โจร
โจรปล้นโจร
เนี่ยไอ้พวกโจรเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ
ขึ้นมาดินี่มีไม้นี่มีไม้
หวดเลยนั่นแหละหวดคารถ
เฮ้ย ฉันมีไอเดีย
อะไรเหรอ
อะไร
ทำไงหรอี
เด๋ยวเราสร้างบ้านอ่ะสร้างบ้านบนนี้มะรถแท็กเตอร์เออเดี๋ยวเราสร้างบ้านบนรถแท็กเตอร์กัน
บนรถเนี่ยเหรอ แจ๋ว โอเค
หาสร้างเลยตอนนี้บอกเลย
เป็นไรอ่ะ
แค่นี้ตุย
สะดุดใบเลื่อยตาย
เอา
<laughs> สะดุดใบเลื่อย
ภาพ
แล้วแกไปโดนทำไมล่ะ
มันโดน damage ฉันไม่รู้ที่ว่ามันไม่โดน damage ปรากฏมันโดนเฉยเลยเนี่ยเดี๋ยว
ดีนะชีวิตจริงไม่ไปลองว่าโดน damage ไหม
โอ้โห ไปโอ้ยยายได้เงินเทียบเยอะ
ข้างหน้ามีอะไรไม่รู้พี่ต่อดูสิ
เฮ้ยเหมือนเมืองเลยอะหรือว่าอะไรอะ
มีแสงอ่ะ
มันสวนสนุกหรือเปล่าวะลองเข้าไปดูหน่อยใช่ไหม
เออสวนสนุกโอ้ยแล้วมีรังแมงมุมอยู่กับบอส
ใช่
โอ้
โอ้โหทางไหนดีนี่เนี่ย
อุ้ยมันปลาฟางมา
โอ้ my god มัน
โว้ย
ของ
อุ้ย
มาฟั
ฝาก
ง
รังแมงมุมเข้าไปทับรังแมงมุมกันดีกว่า
นี่เนี่ย
โอเคได้พร้อม
ไปเลยเดี๋ยวพี่รอ
โอ้โหเฮ้ยพี่ตัวใหญ่
จริงเหรอ
โอ้มันมาแล้ว
นี่แหละตีมันตีมันตีมันดิเอาดิ
นี่ ไม้โดนไม้หน่อยนี่ไม้
ข้างใน
นี่เรานี่
เฮ้ยพี่ว่าดิเหมือนมี
ตืบมันตืบมัน
item ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่มันเม็ดเดอะซิมอีกแล้วเหรอเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ฟึบเก็บเรียบร้อยเฮ้ยไม้เท้าเวท
เฮ้ยแจ๋ว
โอ้โหดีเลย
โดนแน่ฉันมีไม้เท้าเวทแล้วแล้วใช้ไงอ่ะ
รอมันมาก่อนป่ะแล้วค่อยตีมัน
ยิงลำแสงวิเศษศัตรูเล็งไปที่หัวศัตรูเอ้ยเขาบอกว่าต้องรอ unlock magic อ่ะ
Unlock Magic
อ๋อพลังเวท magic ต้องรอ unlock ก่อน
เออนี่แหละนี่แหละยังใช้ไม่ได้อ่ะตอนเนี้ยเราไปกันต่อดีกว่าไปตรงนั้นเจ้าห
นี่ไง วัดไปก่อนนี่แน่
โอเ
มี
ไปเลยตามมาเลย
ค
ไปเลย
ขึ้นมา
ตอนนี้ยังไข่กระเด็นอ๋อ
ขอโทษครับอุ้ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
เจ้าหมีไปตรงนั้นดีกว่าเรายังไม่ถึงครึ่งทางเลยเชอะ
นี่ใกล้แล้ว
นี่อะไรอ่ะเวทมนต์ปะเฮ้ยนี่ไงเวท
ใช่ใช่
ไปบ้านเวทมนต์
มนต์
โอ้
นี่
เวทมนต์ที่มีนักมายากลอยู่ตรงนี้เอาของมาขายตรงนี้ได้มีของขายไหม
เหมือนจะมีอยู่นะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
โอ้ยใครเก็บอ่ะ
ของขายนี่ยายเอาของมาขายให้เพียบเลย
นี่มี
เออนี่ไงฉันมีนี่ไงเรียบร้อยขายดีกว่าอ่ะช่วยกันโยนเร็วโอเคเก็บก่อนเก็บเงิน จึ๊บเรียบร้อยต่อไปเราจะซื้อเวทมนต์เหรอดวงดาวอัปเกรดเวทมนต์ไหนขอซื้อสิปึ๊บไปแล้วเราก็เลข7ใช้กับเพื่อนได้ปะ
ไหนลองกับฉันก็ได้
ไหนแกลองใช้กันทันโอ๊ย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 มันโดนดึง
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
อ๋อดึงมาใช้ได้ครั้งเดียวอ่ะ
โอ้โหไม่คุ้มเลย
เอาหายไปเลยเหรอโอ้โหไม่ค่อยคุ้มเท่าใหญ่เงี้ย
เออ ใช่อ๋อมีมานาด้วย
มีมานานแล้วงี้แกใช้เวทมนต์ได้ยังอ่ะ
เฮ้ยใช้ได้แล้ว
อุ้ยอุ้ยนี่ไงยิงได้แล้วยิงได้แล้วเมื่อกี้ยิงฉายาย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ๋อต้องซื้อดาวอันนี้มาเป็นมานาปึ๊บโอเค
โอ้โห
ว้าว
ไปพวกเราลุยกันต่อเจ้าหมีไป
สู่ความว่างโพ้นอันไกลฟ้า
ว้าย พูดไม่รู้
เดี๋ยวเวิ้ง
เวิ้งว้าง
เรื่องละ
ว้างไกลโพ้น
ไก่โพ้น <laughs> ฉลาดครับ
ข้างหน้ามีเมืองแว่ไหม
เอ้ยไปเมืองเลยไปเมืองเลยจุด checkpoint ที่เราต้องไปตอนนี้เราใช้เวทได้แล้วกว่าจะแบบบรรลุนะครับทุกคนนี่ไงมีคนต้อนรับเราอยู่ข้างหน้าเห็นปะ
ใช่มีคนต้อนรับเราจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เหรอ
เพียบเลยอ่ะ
ใช่นี่ไงเขาตบมือให้เรา
เออใช่
ว้าย
อ้าวหมี
ต้อนรับเราอยู่เอ้า
เจ้าหมีเขาต้อนรับเราอยู่โอ้ยเนี่ย
เอาสอยก็มีได้เชื้อเพลิงฟรี
ได้ไปเชื้อเพลิงแล้ว
ฉันจะไม่ลืมพวกนาย
โอ้โห
ดูดิเขาตบมือให้พวกเราอะโอ้ย
ตบมือให้แต่ก็ถลายหมดเลยนี่แน่นี่แน่
เฮ้ยมีการสมิธด้วยข้างหน้า
เฮ้ยไปดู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 
ไปดูแล้วไปดูแล้ว
กาสมิธร้านขายปืนแน่เลยของดีแน่ของดีของดีวาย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 
เออ
วายหมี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 วายวาย
วาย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 
เจ้าหมี
วายวาย
วายยายโดน
มันม
หมีหมี
รถชน
า
หมีอ่ะ
วายเอง
อ้าวตายกันหมดเลยอ่ะแกขับรถภาษาอะไรเนี่ยเจ้าหมีแกทำคนอื่นตายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ของหายเลี่ยมเลยนะ
โน
อยู่นี่อยู่นี่เจอละเจอละ
โอเค
นี่ครับมีร้านขายปืนด้วยในนี้ไหนดูซิเราสามารถซื้ออันนี้ได้ไหมอ๋อซื้อได้ถ้าบวก100อ่ะทุกคนซื้อปืนซื้อปืนมีสเต็ก
ปืน
ไอ้
ด้วยอันนี้ไหนดูซิแล้วตรงเนี้ยที่ทำความเย็นแผ่นไม้เอา
แผ่นไม้ตกแต่ง
ไปสร้างบ้านได้นี่ไง
เฮ้ยเออใช่ใช่สร้างบ้านได้
ใช่ใช่นี่ไงแผ่นไม้ชื่อไหมชื่อไหม
ซื้อเลยคุณยายช่วยกันซื้อเราไปสร้าง
มาช่วย
มา
บ้านกัน
ช่วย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 ซื้อช่วยซื้อ
มาเดี๋ยวฉันช่วยซื้อให้โชะโชะหลายๆอัน
เออหลายๆอัน
เนี่ยล่ะ
แต่งบ้าน
โอเคเราไปสร้างบ้านกันดีกว่าปะ
ได้เดี๋ยวขน
ไปไปไป
ช่วยขน
เจิบมาเจ้าหมีเอารถมานี่
ไปด้วย
เราทำรถความผิดไว้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายแป๊บนึง
เอารถตีลังกา
เดี๋ยว
นี่มันหมุน
โอ
อ่า
ได้
้รอดไป
กลับมาแล้ว
เราขึ้นมาเร็วทุกคน
มา
ไม่เดี๋ยวสร้างบ้านก่อนแป๊บนึง
โอ้สร้างบ้านได้เลยสร้างเลย
นี่ ฉันเอาไม้มาแล้ว
โอเค อ่ะแคนนี่สร้างคูบาดิ
ได้ช่วยกันช่วยกัน
มาเดี๋ยวฉันช่วยโปะไว้ให้
One eternity later.
อันนี้ครับเราทำเป็นแพก่อนนะครับเป็นบ้านไม่น่าจะไหว
นี่
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวแปะตรงนี้ให้นิดนึง
อ๋อเป็นที่กำบังเหรอเป็นบังเกอร์
เป็นบังเกอร์ไปเลยนี่ไงรถ
เออดี
โอ้ รถบังเกอร์มา
ใช่บ้าเอานี่แหละไปเลยเจ้าหมี
โอเค
ไปเลยไป
ไปเลย
เฮ้ยเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงเชื้อเพลิง
เลยเดี๋ยว ติดข้าง
เออช่วย
ใส่เชื้อเพลิงก่อน
เพิ่ง
เดี๋ยวยายช่วยใส่ให้เดี๋ยวยายช่วยใส่ให้ โชะโชะโชะโอเค
เอามนุษย์ในเมืองนี้แหละเป็นเชื้อเพลิง
ชาวเมืองเสียสละเพื่อพวกเรา
ชาวเมือง ปาเจ้าหมี
ไปพอละ
มาฉันนั่งแล้วโชะ
เชื้ออ่ะเอาทำไมนั่งอย่างเงี้ย
ก็นั่งไม้ทับด้วยเอา
ไปเลยโอ้ตายตาย
ไม้ชน
โอ้ติด
ตายตาย
ไปตรงไปเลยเจ้าหมีอย่าง
ป้าบ
ตู้
รวดเร็ว
ตรงไปเลยนะไป
ไป
ใช่
เล
ตอนนี้เราจะไปแบบ
ย
high speed แล้วนะครับ
ใช
นี่่
ติดจรวด
เฮ้ยแต่ว่าข้างหน้ามันจะเป็นเหมือนฟางอะไรสักอย่างฟางข้าวปะ
โชะ
เดี๋ยวลองแวะไปดูนิดนึงไหมพี่ต่อ
ใช่เดี๋ยว
ไล่นาเปล่า
เออไร่นาเราตรงไปดีกว่าร้านค้าเราก็ไม่แวะนะครับเราจะตรงไป
ตรงไปยาวๆ
เน้นตรงยัวๆเนี่ย
เออใช่
บุญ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 
เฮ้ยข้างหน้าหรือเปล่าเจ้าหมีนั่นน่ะเห็นไหม
โอ้นี่ไงใช่ใช่ใช่ข้างหน้าไร่นานี่ไงมา
ไ
โอ
ลองดิ้อยากลองอะไรมานานแล้ว
ป
ไหนดูดิ
เรียบร้อยได้เวลาทำให้เฮียนเตียนละ
ปาดไร่
โอ้
ปาดเลย
อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
นี่ไงที่ราบเนี่ยข้าวสาลีเสียสำเร็จด้วย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย skeleton
ผมกระดูกผมกระดูก
skeleton เออไปเลยดี
นี่เนี่ยหวดเลย
นี่เหยียบเลยไปเลย
กว่า เราไม่มีความจำเป็นต้องสู้กับแกนะเจ้า skeleton เราขอโหดกว่านี้อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันขี่ม้ามาด้วยพี่ต่อ
เฮ้ยแล้วเราขี่ม้าได้ปะ
ไหนลองนี่ลอง
ลองขี่ม้าที่พี่ต่อ
แกเราขี่ที่เจ้าต่อจะปิโย
เฮ้ยมันไม่ให้ขี่อ่ะ
เฮ้ยมันตีอ่ะ
โอ้หมาดื้อหมาตีรถด้วยเหรอ
มาดื้อมาดื้อ
นี่ไง
เราต้องกำจัดพี่ต่อขี่ม้ามาเลยพี่ต่อครูบอดีขึ้นรถมา
ไปแล้วฉันไปแล้ว
โอเคโอ้
ขึ้นรถมาเร็ว
อะ
ครูบอดีไปขึ้นอะไรข้างหน้าเอาไว้ติ๊งตองจังครูบอดี
<laughs>
ไปขึ้นให้โดนเฉือนซะงั้นไอ้บ้าเนี่ย
โอ้ครูบอดีเต็มบาทมั้ยเนี่ย
ฉันจะนำพวกแกโดยการขี่ม้านี่แหละ ขี่ม้าไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงเลยเนี่ยเหมือนมีรถมาขวางเวทบอลจู้จู้อุ้ยแรงมากนี่นี่มาเด้นี่มาเอาไม้
เนี่ย
โอเค
ตี ไม้ตีหน้าเรียบร้อย
โอเค
พวกแกโอเคอะไรกันนักหนา
ฉันกำลังเติมเชื้อเพลิงอยู่ฝั่งนี้เติมเชื้อเพลิงกันกระจายเลยเจ้าต่อตอร์ปิโดเนี่ย
กำลังเติมเชื้อเพลิงเต็มแล้วหมีเต็มแล้วเต็มแล้ว
เราไอ้พวกตัวถ่วงข้างหลังเราขึ้นมา
ไปแล้วจ้า กำลังตามไปนะเจ้าต่อจะปิโย
พี่ต่อมันนำแล้วเนี่ยเราต้องแซงพี่ต่อเข้าใจไหม
ได้เลยลูกแพ้
เอ้ยอัปเกรดถุงดีกว่าเด้ถุงเก็บของนะครับเพิ่มช่องใช้ Robux
อุ้ยเจอใครอ่ะเราจะขับชนมาเขาครับ
ฮะ
ไป
เดี๋ยว
ย
เอง
หมีใจเย็นใจเย็นใจเย็นหมี
า
โอ้บ้าล่ะ
ฉันเอาเชื้อเพลิงมาให้แกเนี่ย
ไหนใส่ไปสิ
อ๋อโอเค
นี่ไง
คนน่ารักที่สุดเลย
แกม้าแกห้าวอ่ะ
เฮ้ยมา
มาวิ่งมาโดนชน <laughs> มาวิ่ง
โอเคไปแล้วไปแล้ว
ไป
อุ้ยกระโดดได้ด้วยอ่ะดูหวาดิ
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ทำงานได้ด้วยอ่ะ
ม้ากระโดดได้ด้วย
มาดีดี
เอออุ้ยกองโจร
เฮ้ยโจร
กองโจรเหรอนี่ไง
กองโจรชน
เอาปะล่ะ
นี่แน่
ตี
นี่แน
ปล่อยเวทมนต์
ไงล่ะนี่ไงล่ะ
่แวะ
ปล่อยเวทมนต์ปล่อยเวท
นี่ไงล่ะเอา
สักหน่อย
มนต์
สิเอาสิ
แวะสักหน่อย
ปล่อยเวท
เจอเอ
เป็น
มนต์ปล่อยเวท
สเปรสโซ่
ไงล่ะ
มนต์
คาปูชิโน่เข้าไป
พี่โตจัดการมัน
เป็นจิบ
เอาไหม
ใช่
สวยอ่ะ
โอ้
นี่
ขอ
นี่เจอท้องเลยเป็นไง
เขกป้องเขกป้อง
ไม่มีอะไรเลยไม่มีของดีน้ำมันอะไรไม่มีเลย
ไปแล้วนะ
ไปเลยเจอทุ่งหญ้าสวาเน่าแล้ว
สวานะ
ชาวาน่าใช่ส่วนเก้เอาหมูสวรรค์เจ้าครูบอดี
สวนา
หมูสวัสดิ์อะเจ้าหมีเฮ้ยเชื้อ
หาเรื่องเหรอ
อ้าว
เพลิงเชื้อเพลิงเชื้อเพลิง
เก็บหน่อยเก็บเชื้อเพลิงหน่อย
เฮ้ยเชื้อเพลิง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 
ไฟจะหมดเฮ้ฉันมีอะไรจะมาขายด้วยเลยอ่ะ
วิทางข้างหน้าอันตรายเขาบอกอ่ะเขาบอกว่าอย่าหลงทางนะ
ต้องมีอะไรแน่ๆเลยเขาวงกตหรือเปล่าเนี่ยฮะเขาวงกตฟาร์มข้าว
เดี๋ยวขอดูซิอ๋อเขาให้ซื้ออันนี้เป็นที่ตัดข้าวได้เลยเรียบร้อยฉันซื้อแล้วแล้วเจ้าหมีเอามาแปะข้างหน้ารถเพื่อตัด
ผมว่าจะจัดการให้หน่อย
ได้เดี๋ยวจัดการให้ไหนดูดิ
แปะด้านล่างอ่ะ
ใช่แปะ
แปะ
ได้ไหม
โอเคเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่ไงได้แล้ว
เนี่ย
ว้า
เปิด
ว
โอ้โ
แล้ว
อย่างเท่
ห
อันนี้อะไรอ่ะซื้อขวานดีกว่าดีเรียบร้อย
โอเคพร้อมแล้ว
เอาไว้เกี่ยวข้าวไป
ใช่
อันนั้น
ลุย
ไป
เคียวหรือเปล่า
เออมันเคียวอุ้ยนี่
โอ้ย
โอ
ไง
ชน้
my god
ว้าว
โอ้ยยุงพัง
เอ้ย
เนี่ย
ตัดได้จริงด้วยดูดิเออเนี่ย
ทางจง
ใช่ทางตรงยาวเลยอ่ะอันนี้เราตรงยาวๆเลยเดี๋ยวไม่ทันเครื่องบินแล้วข้างหน้าเป็นเหมือนอุโมงค์ปะใช่ปะเหมือนจะเข้าภูเขาเหรอ
ข้างหน้าเป็นเหมือนใช่มันเหมือนเมืองอะไรสักอย่างพี่ต่อ
ฉันว่ามันเป็นภูเขานะดูดิ
เขา
เป็นภูเขาเหรอ
ใช่ที่มองภูเขา
เป็นภูเขาอะไรสักอย่างน่าจะลอดถ้ำนี้ไปแน่เลย
ว้าวนี่ไงประตูเมืองมันเป็น
ใจ
ประตูเมืองเออเป็น
เมืองพี่ต่อ
อ๋อเป็นเมือง
เมือง
อยังการ
โหเมืองอลังการมากดิ
นั่นไงนั่นไง
นี่แน่
ว่าแล้ว
นี่แน่
นั่นไง
มีเหล่าอัศวินด้วยขอดูแป๊บหนึ่งให้กุญแจเหรอ
นี่ไงมันมีลายแทงนี่ไงลายแทงสมบัตินี่ไง
เออนี่ไงโอ้อยู่ตรงนู้นโอ้ไกลอยู่นะ
โอ้
เออไปเอากุญแจกันดีกว่าพวกเราไปเร็ว
ได้ไป
ได้เลยไปเดี๋ยวนั่งรถไป
อ๋อนี่ก็คือแผนที่
ใช
ไอพี่ต่อ่เก็บแผนที่ไว้ยัง
เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางข้างหน้านู่นเลย
เฮ้ยที่จริงมีสี
โอ้ข้างหลังข้างหลัง
จริง
เออมีข้างหลังด้วยหรือว่าเราหยิบแค่อันเดียวก็พอปะเกี่ยวไหม
ไม่แน่ใจลองดู
ลองดูซินี่เชื้อ
นี่ไง
อ่ะ
เพลิงเชื้อเพลิงเอาก่อนเลย 14% แล้วตอนนี้เชื้อเพลิง
นี่ไงล่ะ
นี่
นี่ไงเรานี่ไงเรา
นี่หวัด
โอ้
นี่ไง
ขนมปังเพิ่มเลือดทุกคนไม่เห็นมีเลยแฮะ
ชอบยุม
มันสุ่มแน่เลยฉันว่า
เออมันสุ่มอ่ะทุกคน
มันน่าจะสุ่มแผนที่พี่ต่อ
เออสุ่มว่ากุญแจอยู่ตรงไหนมันไม่ได้ให้ไปทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
มาเรามาลุ้นกันว่าบ้านหลังนี้จะมีกุญแจไหม
งั้นแกนี่ไปดูบ้านหลังนู้นเดี๋ยวฉันจะไปดูบ้านหลังนี้ลง
เฮ้ยเหมือนเห็
ได้เลยฮะ
ไปแกนี่
นอะไรแวบ ไม่แน่ใจเฮ้ยเหมือนมีคนบอกว่าเจอกุญแจแล้วนี่ไงกุญแจอยู่
เฮ้ยที่ใคร
จริงเหรอเจอ
นี่
ไปขึ้นมา
กุญแจแล้วเหรอโอ้ยเอง
หยิบมาเลยพี่ต่อแล้ว
โว้ย
เฮ้ยไปช่วยพี่ต่อแล้วพี่ครูบอดี
อะ
โอเคไปแล้วมาช่วยเจ้าต่อแล้ว
นี่แน่แกทำเจ้าต่อเหรอนี่แน่
นี่ไงเรา
ฟื้นแล้ว
เก็บมาเลยพี่ต่อกุญแจ
เก็บกุญแจก่อนอ่ะเก็บละเรียบร้อย
แกนี่ชุบแกไม่ได้
อ่ะยายก็กดฟื้นฟูไม่ได้เหมือนกันเนี่ยตอนเนี้ย
อ้าวเรียบร้อย
พายายติดรถไปด้วยเจ้าหัวร้อน
แกเป็นแม่นางท้ายรถไปเลยแล้วกัน
<laughs> มันบ้ากาด
โอเคได้
เอาคุณยายติดไว้ ไปเลย
<laughs> โอ้ย
เอากุญแจให้เขาก่อน
เดี๋ยวฉันเติมน้ำมันให้ก่อนฉันมีเชื้อเพลิงอยู่
ไปเลยเติมมาเลยครูบอดี
ได้ นี่ไงมนุษย์เนี่ยเชื้อเพลิงเต็มเลยในมือเจ้าหมีมีกุญแจปะอ๋อนี่
จัดไป
โอ้นี่ไงไข่นี่
ใส่
โอเคเติมแล้วเชื้อเพลิงมี58
เย้ในที่สุดเราก็ผ่านได้
ไปเลยขึ้นมาเลย
มันไม่เปิดอ่ะ
อ้าวไม่เปิดเดี๋ยวลงไปดูให้แป๊บนึง
เหมือนมีคนกำลังจะมาบุกเหมือนกระทิงหรืออะไรก็ไม่รู้ว่าโจมตีพวกเราฉันดูของก่อนในนี้มีอะไรบ้างในนี้ไม่มีอะไรเลย
ว้ายเจ้าต่อกระทิงบุกกระทิงบุก
กระทิงบุกพี่ต่อ
จริงเหรอ
ใช่เตรียมบุกเข้ามาในค่ายเลย
ตอนนี้ฉันขายของก่อนฉันไม่สนใจอะไรแล้วเฮ้ยขายของโอเค
กระทิงบุกกระทิงบุก
แต่จริงๆเรา
ลุยเลยหมี
รอเวลาก็ได้นะไม่ต้องตีมันก็ได้นะ
ใช่คือเรารอเวลาก็ได้แต่เราจะเอาเชื้อเพลิง
เฮ้ยแต่ มันมาอีกแล้วอีกแก๊งหนึ่งมีแต่คนปล้นน่ะที่เนี่ย
ไปเอาโจรใส่
ว้ายมาแล้วฝันไม่ต้องขึ้นมาไอ้พวกนี้
นี่แน่มา
เจอรถ ไปยาเจอ่
นี่แน เป็นไงล่ะ
บังเกอร์กับแม่ยานางแกดดี้ข้างหน้า
นี่
และย่านางเองค่ะ
เฮ้ยน่าจะได้แล้วมั้งเจ้าหมีอ๋อหรือว่ายังเวลายังไม่ได้แน่เลยเฮ้ย
เกือบ3 นาที
แต่ว่ามันขึ้นว่าแกนนี่ให้อาหารแกนนี่จะฟื้นฟูได้เห็นปะ
งั้นเราลองให้อาหารแกนี่ดูก่อนไหม
ต้องไปซื้อเนื้อในเมืองอ่ะมันมีเนื้ออยู่อ่ะ
แล้ว
ได้เดี๋ยวมีจัดการเองโอ้มาเป็นกองอย่างนี้เลยเหรอได
ชึบ ทางขวาทางข้วาทางขวาเนื้อ
โอ้โหปาด
ว้ายนี่มันชาวเมืองอ๋อนี่โจรเหรอโจร
โจ
โจรมันไม่ใช่ชาวเมืองเนี่ย
โจรโจร
ร
เขาบุกมา
แต่โจรชาวเมืองไม่รู้ปาดให้หมด
ถล่มเราอยู่ เน้นปาดอย่าง
อีก
เฮ้ยอีก
เดียว
15 วิ 15 วิ
15 วิ ต้องเอาเนื้อให้แกนนี่ก่อนแป๊บนึง
โอ้ชาวเมืองก็ตายหลายคนเลยนะเนี่ย
แกแหละ
ตายด้วยมือพวกโจร
แกแหละ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่โจรหรอกหมีเชื่อฉันไม่ใช่โจร
เฮ้ยบางทีมันก็มีลูกหลง
อ๋อลูกหลงจากสงคราม
ใช่พวกโจรพวกนี้มันรังแก
เนี่ยเอาเนื้อมาแล้วนี่ไงตื่นแล้ว
อ๋อนี่ไงขึ้นแล้ว
โอ้ยฟื้นแล้วโอ้
มาขึ้นมาแล้วแกนี่ไม่ต้องเป็นแม่ย่านางแล้วรีบขึ้นมาแล้ว
my god มา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้น
มา
ไปเร็ว
พี่ต่อแล้ว
แล้วไป
ไป
ไปแล้วโชคดีนะจ้าสวินวันหลังเดี๋ยวฉันจะมาปกป้องเมืองแกใหม่
เหรอ
ไม่ต้องปกป้องแล้วอัศวินบอก
ฟ้อง
นั่นไงเราเจอทางของเราแล้
เนินใหญ่อุ้ยเดี๋ยว
ว ว่าไงพ่อมด
อ๋อเอา
เดี๋ยวเอาพมดไปด้วยเหรอ
ชนเอาพ่อมดไปด้วยเหรอ
เอาไปด้วย
พ่อมดติดยศ
อุ้ยฉันว่ามันเพิ่มเลือดอะไรแน่เลยอันเนี้ย
ฉันว่าจะใช่นะ
อุ้ยเขาให้ของคนละอันเลยอ่ะดูดิ
อ๋อลงมาเก็บสิเก็บสิครับรออะไร
ไหนมีอะไรบ้างเฮ้ยมีกระทา
ยาแดงวิเศษ
มีกระทาด้วยโอเค แต่ฉันไม่มีเอ้ยมีมานาอยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวยายขึ้นรถก่อน
ว้าวพี่ต่อกระทาเท่มากเลยอะ
ใช่
ไปแล้วไปเลย
ไปเลย
ไปพระมดไปด้วยกัน
พ่อมดออก
มีเพื่อนปะบดปะบด
พ่อมดต่อ
โอ้โหใช้ที่เดียวคือหมดเลยอะแต่ทำไมมันแปลกๆทำไมให้กระทามาแล้วแบบแสดงว่าต้องเจออะไรข้างหน้าแน่เลยทุกคน
เป็นไปได้
แล้วดูทางดิเป็นอุปสรรคเอาพ่อมดล่วงแล้ว
คดเคี้ยวมาก
ไปแล้วพระมดไปแล้ว
เอาไปลาก่อนพ่อมด
ผสมแค่นี้
พี่ต่อจัดการทางอุปสรรค
ดีล่ะเอ้า
ว้า
โอเคอ้อม
เอาไม่ได้แฮะ
โอเค
อ้อมเถอะ
อ้อมแล้วคงต้องอ้อมแล้วกันเดี๋ยวเปิก
อ๋อต้องขึ้นเขาไปเรื่อยๆใช่ไต่เขาไปเรื่อยๆเจ้าหมีเฮ้ยเดี๋ยวเข้าถ้ำเนี่ยนะ
โหไต่เขา
น้ำมันหมด
โอเคไม่เป็นไรมีอยู่
น้ำมันหมดแล้ว
เดี๋ยวเติมให้
แล้วจะเข้ายังไงเนี่ยเฮ้ยไม่ได้มันต้องหาอะไรมาขุดอ่ะ
A few inches later.
สรุปนะครับเราต้องมาหยิบอันนี้นะครับอ๋อที่ขุดตรงด้านหน้าเราลืมหยิบกันนี่ไง
อ๋อตัวพ่อมด
อ๋อ โอเค
ไปเลย
โอเคไป
อยากขึ้นไปนั่งแล้วเนี่ย
ใช่เรามัวแต่รับพ่อมดกันอยู่
ใช่
มาเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่เดิมนะครับไปที่ถ้ำเมื่อกี้แล้วเราก็จะขุดกันเอาล่ะเราเจอถ้ำแล้วมาเลย
ขุดให้หน่อย
มาพร้อมแล้วขุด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 
ไป นี่เชิบเชิบอย่างกับ Minecraft ทุกคน
ตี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 
ขุดไปเลย
ฟึบตามมาตามมาแต่อย่าชนก็พอนะเจ้าหมี
ถ้าชนนี่มองเลยนะ
ขุดเลยไม่ขุดจะชน
อย่า
กดดันมาแล้วกดดันมาแล้วกดดันมาแล้ว
จะกดดันมาแล้ว
กดดันกดดัน
อย่ากับซอเลยอะ
ทั้งเลื่อยทั้งหนามมาหมดเลย
กดดันเร็วรีบขุดเร็วแกนี่ไม่ไปขุดด้วยสิ
ไม่ แล้ว
ยายไม้หมดแล้วมันมีแค่2 อันเนี่ยมันมี
แล้วหินเพียบเลย
โชะโชะโชะ
โอ้เยอะด้วยนะ
โอ้หินก็หนาด้วยนะเนี่ย
ขุดขุด
หินหรือขี้หูเนี่ย
โอ้โหก้อนมันเริ่มเลย
อุดตันนะ
ไม่มันมาแล้วข้างหลังเจ้าหมี
นี่แน่นี่แน่
มาแล้ว
มันมาแล้ว
เร
กดดัน
อุ้ยครบแล้วไปเลย
็ว
ผมแล้ว
แกดดี้
ขึ้นแล้ว
ขึ้นมาจะไม่ขึ้น
โอเคขึ้น
อุบดิ
จะไม่ปล่อยที
เลยขึ้นเลย ไปแล้วแล้ว skeleton มาข้างหลัง
ไป
เออเฮ้ย skeleton นักเวทมันปล่อยเวท
นักเวทด้วย
ว้า
มา
ดูมันปล่อยว้า
ว้ายนักเวท
บัก
โดนไหมเอื้อ
มา โอ้ my god
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ตอนนี้ทางขวามันมีถ่านหินนะเอาป่ะเนี่ย
ฮะ
เอา
เ
เออเอา
ขุด
อาเพราะ
ได้
เลย
ตอนนี้เหลือ 40% เอา
เอา
อันนี้คือเต็มเลยอะ
เอาก่อนขอมีเรื่องกับ skeleton ก่อน
ไอ้พวกนี้ตามตื้อจริง
โอ้ไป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 เยอะกันไปเร็ว
อุ้ย อุ้ยมาเต็มเลยเอาไปเวท
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแก
นี่
โอ้ยตีแรงแฮะ
ตีแรงมากแรงมาก
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตีแรงตีแรง เจ้าหัวโยนหาไฟซะแล้ว
โดนปืนนะมันมีตัวยิง
เออตัวอะไรยิงอ่ะเดี๋ยวนะเรา
ขึ้นรถละขึ้นรถละขึ้นรถละ
ดียายที่มองเท่งอยู่แกไปก่อนเลย
เฮ้ยแล้วถ่านหินเราเติมยัง
ยังเดี๋ยวเราไปเติมที่อื่นเอา
เออแต่
เฮ้ยแต่ที่ขุดเราหล่นเปล่าอ่ะ
ของใครหล่นปะ
ของฉันหล่นฉันหล่น
เฮ้ยเช้าแล้วโอเคแต่มันมีตัวยิงอยู่ข้างบนน่ะระวังนะเฮ้ยเราเพิ่มเลือดได้แต่กินแล้วเลือดไม่เพิ่มคือ
ได้ เยี่ยม
เนี่ยของตกเต็มเลยเก็บถ่านหินว้า
ว้าวไม่เจ้าต่อ
คืนได้คืนได้ตอนนี้ถ่านหินเก็บแล้วโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วมั้งปะ
ผมไม่ยานางใส่ไว้หน่อย
โอเคได้
ไม่ยานาง
อุ้ยข้างหน้าจะถึงแล้วทุกคน
ข้างหน้าจะถึงแล้วข้างหน้าจะถึงเครื่องบินแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้าแล้ว
ที่หมายเราแล้ว
โอ้ยใช่ปะเนี่ย
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยเส้นชัยปะเนี่ย
โอ้ยสแก
เปิดเร็ว
น
สแกนแล้วสแกนแล้ว
เฮ้ยประตูเปิดแล้วประตู
นี่มันเปิดแล้วไม่ต้อง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เอาไม่ต้องออก
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เราหิ้วศพแกนดี้ไปไว้พิพิธภัณฑ์กัน
ประตูเปิดแล้ว
ไม่แล้วดูหน้าแกนดี้ดิดูหน้าแกน
อาจารย์ใหญ่
โอ้
ดี้ดิข้างหน้า
ยอย่าเพิ่งล้อฉันก็ตุยแล้วจ้าฉันเป็นอย่างนี้เอง
<laughs>
เย้
เนี่ย
เย้ อย่าบอกนะเอ้ยนี่ไงสนามบินนี่ไง
ใช่แล้ว
โอ้โห
เนี่ยแหละสนามบิน
ใช่เราต้องไปกดออดปะลงไปกดออดไว้
ให้เราต้องลงไปกดออดแล้ว
โอเคกดออดเย้เราผ่านแล้ว อ้าวแล้วแกนดี้อ่ะไม่มีใครแบกแกนดี้เหรอ
รอดแล้ว ดูแลตัวเองอะ
ปล่อยมันตายนั่นแหละ
ไม่มีใคร
อุ้ยเปิดมา
กัปตัน
กัปตัน
กว่าจะผ่านนะครับทุกคนอุปสรรคเยอะมากโหกว่าเราจะผ่านจากที่นี่ไปได้นะมันจะคิวพวกเราอะกัปตันไม่เห็นหรอกัปตันบอก what น่ากลัวแฮะแล้วก็ผู้รอดชีวิตก็คือมีเรา3คนเท่านั้น
ใช่ครับแล้วก็ทิ้งศพแกนดี้ไว้เลย
ไปแล้วลาก่อนไปแล้วครับทุกคนวู้ฮู้
ว้าว สภาเครื่องบินโคมตกตาย
อ้าวก็คือตุยบนเครื่องบินเนี่ยนะอ้าวแล้วทำไมเจ้าหมีได้นั่งหน้า
มีนั่งหน้าด้วย หมีแบกไง
หมีทำไมได้นั่งหน้า
เห็นอนาคตแล้วล่วงแน่เครื่องบิน
หมีแบก ระวัง
อย่าไปจับอะไรเล่นนะเจ้าหมี
ปุ่มมันได้ปุ่มไหน
วาย
รันเวย์มันสั้นเหลือเกินอาจจะลงหนามก็ได้
ดูนี้มันจะบินได้ไหมเอ้ยเขาบอก3-2แล้ว1โก้
ไปเลย
ไปอย่างรวดเร็วเลยดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 
ไปแล้ว
ตกตาย
อย่า นี่ไงโอ้โห สู่อิสรภาพ